โอเคนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ อุบลนะครับตอนนี้น้ำท่วมนะครับที่บ้าน ชาวบ้านนะครับก็ชาวบ้านแถวนี้กำลัง ลำบากนะครับ ก็ ดูครับ ก็ผมมากับ teacher แอนนะครับผม โอ้ดูบรรยากาศตรงนี้เป็นอย่างนี้ นะครับอันนี้ โอ้โหนี่สภาพบ้านน้ำท่วม พี่น้องครับ โอเค นี่บ้านหลังนี้ก็ยังมี พี่น้องก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ น้ำท่วมนะครับตรงนี้เมื่อก่อนเคยเลี้ยงกบไว้นะครับก็ น้ำท่วมหมดแล้วนะครับนี่ข้างหลังข้างหน้า ชาวบ้านก็ยังเดือดร้อนอยู่นะครับถ้า นะครับอันนี้เชิญดูนะครับ ผมพาท่านดูวิว เพนเดอร์ นี่บ้านลุงเพนนะครับไปไหนไม่ได้ดูซิ บ้านลุงเพนนะครับ น้ำท่วมหมดแล้ว ตอนนี้กำลังแพ็ค ตอนนี้กำลังแพ็คของนะครับเพื่อจะ บริจาคให้พี่น้องได้รับผลกระทบจาก น้ำท่วมนะครับผมตอนนี้พี่น้องกำลังเด็ด คุณครูจากโรงเรียนนะครับกำลังแพ็คของอยู่นะครับ นี่คือของบริจาคนะครับจากผู้ปกครอง นักเรียนนะครับ ให้กับ พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับอันนี้คือ ข้าวหอมมะลินะครับผม ข้าวหอมมะลิ แล้วก็หันมาอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นน้ำครับที่ผู้ปกครองบริจาคให้นะครับผม เราจะไปแจกพี่น้องนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับผม โอ้ส่งน้ำส่งน้ำ ขอบคุณนะครับผู้ที่บริจาคไข่นะครับนี่ครับ เรากำลังขนไข่ขึ้นรถอยู่นะครับผม ค่ะสวัสดีค่ะผมดูแลหลายที่ โอเคนะครับอันนี้คือ ขนอาหารนะครับผม ครับผมวันนี้ก็คือข้าวนะครับ ทยอยส่งขึ้นรถนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปแจกให้กับพี่น้องที่นู่นนะครับผม โอเคนะครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงวันนี้เรา
ครับผม
ในนามของโบสถ์นะคะคริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนติส แห่งอุบลนะคะ และโรงเรียนนานาชาติแอดเวนติสมิชชั่น มีความยินดีเหลือเกินที่จะมาช่วยชุมชนของคุณลุงนะคะ ตอนนี้คุณลุงอยากจะเล่าให้เราฟังไหมคะว่า มีกี่หลังคาเรือนที่ จมอยู่ในน้ำแบบนี้ค่ะ
อยู่ที่นี่ทั้งหมดมันมีสี่ สิบ สี่สิบสี่หลังคาเรือนนะครับ
ค่ะ
ไม่รวมตัวนี้ขึ้นมาด้วย
ค่ะ
ก็มันก็เดือดร้อนอย่างนี้แหละครับคือก่อนน้ำจะลดลงก็ประมาณอีกเดือนกว่าๆแล้วครับ
อืม
ช่วงนี้ธันวามกรานู่นแหละผมว่ามันถึงจะแห้งเต็มที่ครับ
ค่ะ คุณลุงต้องการความช่วยเหลือด้านใดบ้างคะ
ก็แล้วแต่ท่านอาจารย์จะมีอะไรก็ มาช่วยเหลือก็ได้ครับผมไม่ว่า
ค่ะยัง
คืออะไรก็มันก็ต้องการหมดนะครับ
ยัง
คือน้ำท่วมอิฐก็ปั้นไม่ได้ ก็คือยังว่าก็อยู่กันแบบคือได้ของแก่จากของอาจารย์วันนี้ก็คือว่าเก็บไว้กินกันก่อนน้ำจะลดลงนะครับ
ค่ะ ก็คือของของกินของใช้ในบ้านนะคะ เพราะว่าบ้าน
ครับผม
อีกนานกว่าจะ น้ำจะลดนะคะ อีกประมาณน่าจะเมื่อไหร่นะคะ ถึงจะลดคะ
ผมว่าประมาณ มกรานู่นนะครับแห้งเต็มที่เลยครับ
ค่ะ ท่วมมาแล้วกี่เดือนคะ
ตอนนี้มันเข้าเดือนที่สองเลยครับ
อืม ค่ะ
ครับเดือนสอง
ค่ะ วันนี้ได้รับของแจกคุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมภูมิใจด้วยนะครับที่อาจารย์ได้มาให้ประชาชนที่เดือดร้อนได้มีของอุปโภค ได้ใช้ในการครอบครัวอะไรก็ทุ่นการใช้จ่ายไปอีกมากครับ
ค่ะ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเทพระพรมายังคุณลุงนะคะ พวกเรารัก ชุมชนที่นี่เหมือนกับเป็นพี่น้องของเรา เราเห็นถึงความเดือดร้อน เราก็อยากจะมาช่วยเพราะว่าเราก็เป็นเหมือนเป็นพี่น้องกันนะคะ
ครับผม
ขอพระเจ้าทรงพระพรนะคะคุณป้าคะ
สาธุขอให้พรจงไหนก็เจริญด้วยตามพรนะครับ
ค่ะ